เดี๋ยวเราไม่มีบทเลยเหรอ
<laughs> เราเลียวไหม
เอออ่ะ
คือมันวิงมากเธอใช้ของอะไรเลย
เขาก็แบบเอ๊ะเหมือนแบบมีอะไรสะดุดตาวิงวิงออกมาเออ
เออ อะไรติดตาเธอนะ แตะนิดเดียวสีชัดแบบกระชับมิดแบบไฮไลท์แน่น เขาบอกว่าตาคือหน้าต่างของหัวใจ
ดู อ๋อ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่องของอายนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้เราชวนเบนมานะคะ เดี๋ยวขึ้นไอจี
คือเห็นความแตกต่างมาก ฉันเป็น feel แบบเวอร์ชันแทนอะเธอเธอเป็นเวอร์ชันแบบขาว
แต่จริงๆแล้วนี่คือคนเหนือและนี่คือเด็กใต้นะคะ
เออ งงปะสลับกันว่าคือ
มันจะมีคำถามที่โดนถามบ่อยก็คือเรื่องตา เธอก็จะโดนถามเรื่องตาบ่อย
ใช่ค่ะ
ฉันก็ถามเรื่องตาบ่อย
ใช่
แต่วันนี้จะมาแชร์เทม
ที่คนชอบทักเรานะคะ
ใช้ประจำแล้วก็ดีแล้วก็เลิศอย่างแรกที่เรามีเหมือนกัน
นี่
ความจริงตอนแรกอันไม่มีนะ แต่ก็เคยถามเบนแล้วว่าแบบ
คือมันบิงมากเธอใช้ของอะไรเลยเธอโชว์ เหมือนกัน
มีเหมือนกันคือตัวนี้คือแบบบอกเลยว่าเลิศปังมากคือวิงคือเห็นไปถึงปากซอยค่ะ
ให้ดูง่ายๆ จริงอันนี้ฉันทาแล้วเลยฉันทาอ่อนๆ เดี๋ยวเราลองสวอตให้ดูความแตกต่างละกันของสีผิวอันเนี้ยผิวเข้ม
เออเออเออ
อันนี้คือขาวว่าทาแล้วเป็นยังไง
ใช่
แล้วมันแน่นมากเลยนะ แนะนำว่าเวลาทาไม่ต้องทาหนา
พอทาแล้วก็ feel เกลี่ย
อันนี้นะคะ อันนี้ยังไม่เกลี่ยก็มีประมาณนี้
อันนี้มันจะเป็นโทนแบบทองทอง rose gold เบาๆ
ใช่ใช่
เห็นไหมแล้วพอผิวขาวเหมือนชีปรับสภาพได้
เออ
อันนี้สวยมาก
อันเนี้ย
อันนี้ก็คือที่เธอทาตาเลย อันนี้ราคาที่ประมาณ
ใช่ค่ะ
900 แต่ว่าใช้ได้เยอะใช้ได้หลายเดือน
ประมาณ 900
เหตุผลที่ต้องใช้เพราะว่าเวลาอะไรคะ
เวลามองผู้ชายค่ะ แล้วเขาก็แบบ เอ๊ะ เหมือนแบบมีอะไรสะดุดตาวิ่งวิ่งออกมา
เออ อะไรติดตาเธอนะ
เพราะฉะนั้นตำ
แบบ ต่อไปเอาของฉันก่อนก็ได้ คือเขาบอกว่าอันเนี้ยสามารถทาบนผิวหน้าได้และทาตัวได้เหมือน
เวลาเราจะไฮไลท์ไหปลาร้าหรือไหล่หรืออะไรเงี้ย
คือบางคนอ่ะก็จะใช้อย่างอื่นไฮไลท์จมูก
อืมใช่ใช่
แต่ฉันคือใช้อันนี้เลยจบ
ขอดูได้ไหมคะ
เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะคะ ฟึบเนื้อจะเป็นสีขาวแบบนี้ไม่โฟกัสแน่เลย
เออ
เนื้อเป็นสีขาวฟิล์มอุ้ยฉันบีบมาเยอะมาก ความจริงอย่างเงี้ยใช้ได้เป็น10 ครั้งเลยนะรู้ปะ
แม่มันเวอร์มากมันเวอร์แบบ
มันสวยแต่ว่า
ฉันต้องไปซื้อค่ะวันนี้
จะทาไปเลย
ก็คือ
君の虜になってしまえばきっと。
ให้ปลาลงให้ปลาลาได
เนี่ยเออ้
ไหล
โอ้
โอ้ยอันนี้อ่ะ
ดูดิเธอมันพุ่งออกมาเลยอะคือไข่ปลาร้าพุ่งมาเลย
เสียดาย ใช่ไหม อันนี้สับอันนี้ให้ดูบนมือแบบ คือมันจะวิงวิงมากๆวิงมากๆทาตัวได้ทาหน้าได้แล้วรู้สึกว่าเป็นเนื้อที่บางแห้งง่ายไม่เหนียวอ่ะต่อไปของเธอฉันให้เธอก่อน
อ่ะมัสคาร่านะคะคนชอบทักเพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ติดขนตาแต่จะเน้นแบบปัดให้ตาแบบ
เต็มมือ อ่ะ อ่ะฮะ อือฮึ
สะพรึงดู
จึงเขาบอกว่าตาคือหน้าต่างของหัวใจ
อ่านี่ตัวนี้
ปุ๊บ
จะบอกว่าปัดแล้วคือกันน้ำด้วยแล้วก็แบบ
อ่ะเธอ พูดไป
คืออยู่ทั้งวันน่ะ ตัวนี้เลิศคือชอบ
ก็คือกันน้ำปัดไม่ตก
ใช่
มันงอนปะแต่เหมือนมันมีเหมือนไฟเบอร์ให้ด้วยเหมือนช่วยให้ยาวปะอันนี้ฉันยังไม่เคยใช้
งอน ใช่ใช่ใช่มีไฟเบอร์ด้วย
อันนี้น่าจะประมาณ 590 แต่ว่าใช้ได้นานมาก แบบนานมาก
อืม
แล้วก็อันนี้คือ Tarte ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยจะใช้ปัดข้างล่าง มันจะให้ความแบบว่า feel แบบ
เป็นช่อเหรอ
หนา ใช่ มันจะเป็นช่อูมากกว่า
แกล้งๆด
ปัดข้างบนก็แบบก็หนาแต่มันจะมีความตกมากกว่าตัวนี้เพราะนี่ชอบให้ข้างบนแบบสะพรึงมากก็เลยแบบอันนี้ใช้ข้างบนนี่ใช้ข้างล่าง
ก็คือปัง
feel แบบ เรียงเส้นอะ
ใช่
เออมันไม่ใช่หัวฟูๆอะไรเงี้ยเป็นหัวแบบเรียงเส้นง่ายๆแป๊บนึงนะรู้สึกว่ามีสายก้อยโทรมานะคะความจริงตอนแรกเรานัดก้อย
feel นั้น ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
<laughs> เลียวมากคลิปฉัน
ฮัลโหลก้อย ฮัลโหลแม่ลงมาเอ๊ะไปทางไหนวะเนี่ยกูลงมาตรงทางเชื่อม
เลี้ยวเข้ามาเลย <coughs> เดินเข้ามาเลย
เออเดี๋ยวสักแป๊บลงไปรับ โอเคโอเค
โอเค
อ่ะต่อไปเป็นของฉันมาสคาร่าอันนี้แมสเลย
อ๋อ
ของ อันนี้ L'Oreal นะคะ
จำไม่ได้รู้แค่ว่าตัว R
คืออันเนี้ยมันดังแล้วคนใช้เยอะ
อืม
และราคาประมาณ300กว่าบาท400เดี๋ยวให้ดูแปรงก่อน ฉันรู้สึกว่าตัวเนี้ยปัดขนตาฉันงัดได้ดีกว่า
อืม
แต่ข้อเสียคือ
เออ
แอบล้างยากด้วยความที่ไอ้พวกกันน้ำอ่ะ
อ๋อ เออเออ
มันจะมีความล้างยากเหมือนบางคนที่ล้างก็คือเช็ดไปเลย คือฉันเช็ดไปเลย
เออ
แต่บางคนก็จะมีไอ้ที่เหมือนทาก่อนอ่ะ แล้วค่อยเช็ด
ฉันใช้ตัวนั้นอยู่ดีมาก
อ่ะ
มันเป็นของญี่ปุ่นเหมือนกันของ
อ่ะ ต้องลุกไปหยิบแล้วปะ
แบรนด์นี้เออ
เห็นไหมจริงๆแต่ไม่รู้ทำไมเป็นคนที่แบบว่าตอนที่มันใหม่ๆชุ่มๆเนื้อหนักๆเลยอะคือด้วยความที่ขนตาเราอ่อนแอปัดแล้วมันแอบตกแต่ช่วงที่มันแบบแห้งๆใกล้จะหมดโดยที่เราไม่ต้องไปเช็ดไปซับอะไรปังมันงัดง่ายมาก
อ่ะ
ตัวนี้
เอาไว้ล้างปะ
ไว้ล้างแบบปัดเหมือนปัดมัสคาร่าแล้วก็แบบทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็คือละลายหมดเลย
เอ้ยเห็นคนรีวิวเยอะ
แล้วก็แบบเช็ดปุ๊บ
อ่ะแล้วเราแค่ปาดอ่ะฉันต้องต่ำมาก
ดีมากทุกคนคือต้องตามคือ
ประมาณ
ประมาณ 499 แบบเลิศต้องซื้อ
โอเคได้เลิศ ฉันมีอันนี้มาด้วยที่ดัดขนตาเก่าไม่อยากให้ดูใกล้มันเปื้อน
อ่า โอเคค่ะ
ใช้ของ นบลักคืออันอื่นก็อาจจะดีแต่ส่วนตัวเป็นคนที่ใช้อะไรเราจะใช้ตลอดไม่ค่อยได้เปลี่ยนแค่รู้สึกว่าระยะยาวของ
อืม อืมอืมอืม
เบ้าตามันตรงล็อกฉันพอดีฉันก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยงัดตาฉันขึ้นได้
เออเลิศเราชอบแต่งตาคือแบบว่าสายฝอเราจะแบบว่าใช้สีที่
อือฮึ
มันจะแบบโทนน้ำตาลแต่ก็
แล้วเม็ดสีต้องแน่น
ใช่แต่ก็มีสีแบบอื่นๆปะปนกัน
อ่ะ
ของนี่เลยค่ะเยินนิดนึงนะคะเออแต่สีก็คือสวยมาก
นี่อ่ะ
สวยแรงสวยหนัก
เออ งามขนาดแบบเลิศอ่ะมันงามอ่ะ
งาม อันนี้ก็ปะปายค่ะแต่ว่าจะเน้นอันเมื่อกี้มากกว่าแต่อันเนี้ย
อุ๊ยอันนี้เป็น feel แบบ summer ก็ได้ glitter
ใช่อันนี้คือได้มาตอนวันเกิด
ด้วยความเรื่องขนตาฉันเป็นคนที่ด้วยความที่ตาเราชัด
อืม
คือเบนอาจจะเป็นคนตาโตแล้วหัวตาเปิดแบบ feel ชัดอะเออตายาวตาโตแต่ฉันเป็น feel แบบว่าไม่ได้โตเท่าเบนนะแต่ชั้นตาฉันอะชัด
เออแล้วเวลาถ้าติดขนตาหมดตาฉันรู้สึกว่าแบบดุเกินฉันก็เลยแบบว่าถ้าสมมติจะติดหรือแบบสมมติวันนี้จะเที่ยว
เออ
ฉันจะแบบตัดขนตาครึ่งหนึ่งอะมาติดแค่ตรงปลายฉันก็เลยจะพูดถึงเรื่องกาวติดขนตารู้สึกว่าชอบแบรนด์นี้รู้สึกว่าใช้มาหลายแบรนด์แต่แบรนด์เนี้ยแน่นสำหรับฉันแล้วใช้ง่ายแห้งง่ายติดถึงลอกออกมาก็คือแบบแก้ง่ายหรือประมาณเนี้ย
อืมอืม เออ ตา อืม
เนี่ยจบ
เออ
อันนี้มัน matte
มันมีช่วงหนึ่งที่ขาดตลาดแต่ก็ตามตามออกมาจนได้อย่างนี้ก็ไม่ขาดแล้วค่ะ
เป็นของ Tarte เหมือนกัน
สีสวยมากแบบ
ใช่มีเยอะมาก เดี๋ยวจิ้มให้ดูสักสองสามสี
เธอลองจิ้มของเธอแล้วก็แบบเออตรงมือฉันจะจิ้มสีที่ฉันแบบดูชอบ
แตะนิดเดียวสีชัดแบบกระชับมิดแบบไฮไลท์แน่น เธอมันได้ เบนอาจจะเป็นคนที่แบบ colorful กว่าฉันหน่อย ฉันเป็นคนแบบโทนเดิมๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ นี่ก็จะสีแบบ
แบบปะเดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อย
ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยคือปังยั่ว
เออ เอ้ยลืมถามอายไลเนอร์เธอใช้ของอะไร
ของ
A few moments later.
ไลฟอร์ด
คือบางอย่างอ่ะ มันดีนะหลาย ๆแบรนด์แต่มันจะมีสักแบรนด์หนึ่งที่เข้ากับ
ใช่ เรา
เราเออ
ใช
แล้วเราก็จะ
่
choose จะเลือกแต่อันนั้นอันนั้น
ใช่ใช่
แต่ว่าการกรีดตา
สำหรับฉันของเธอไม่รู้เป็นไหมสำหรับฉัน คือบางวันอะก็จะมีเล็บในการกรีดแต่ถ้าสมมติข้างแรกอะดันยาวไปละก็คือวันนั้นฉันจะต้องกรีดยาวทั้งสองข้างก็คือวันนั้นก็จะเป็นใช่
วันนี้ก็เป็น feel แบบกระชับมิตรกุ้มกิ่มแบบไม่ได้ลงรายละเอียดลึก แต่แค่จะบอกว่าเฮ้ย
ประมาณนี้
มันดีมันแน่นประมาณนี้ ถ้าสมมติอยากให้แต่งหรือรีวิวอันไหนเฉพาะเจาะจงอะ ทักมา เออแล้วจะให้เบนแต่งตาให้ดูฉันก็จะนั่งเชียร์โอเคค่ะ
เออ อ่ะ
ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนเพราะว่าก้อย
ใช่ ก็
รอ โอเคค่ะไว้เจอกันค่ะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย ถ้าพูดผิด
เออ
อันนี้สมมติพูดว่า L'Oreal อันนี้ L'Oreal นะคะ
ค่ะ
ปัดปุ๊บ อันนี้ Revlon นะคะ